สวัสดีครับ เห็นไหมครับ กะหล่ำใหญ่มากเลยครับ เนี่ยครับ พอดี ผมผ่านมาเจ้าของก็ไม่อยู่ครับ แต่ก็ <coughs> ถามคนข้างก็บอกอนุญาตให้ถ่ายได้ไม่เป็นไร ก็บอกเป็นกะหล่ำญี่ปุ่นครับ ดูสิครับโอ้โหมันใหญ่อลังการมากเลยครับ เนี่ยครับใหญ่มาก กำลังห่อครับนี่เขาห่อแล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ <coughs> ใหญ่งามมากครับใบเขางามมากเห็นไหมครับ ต้นหนึ่ง แต่ละต้นดูครับ บอกเป็นกะหล่ำญี่ปุ่นครับ <coughs> แต่ผมไม่รู้เขาเอาพันธุ์มาจากไหนครับ เดี๋ยวต้อง ติดต่อเจ้าของขอพันธุ์มั่งดีกว่าครับ เห็นแล้วมันน่าปลูกครับดูสิครับ มันใหญ่จริงๆครับ ถ้าปลูกใส่กระถางรถยนต์นะครับเต็มล้อพอดีต้องก็ล้อกระถางรถยนต์ล้อหนึ่งอะครับเนี่ย แต่ละก็ดูสิครับ มันใหญ่มากจริงๆเลยครับเห็นไหมครับ <coughs> เนี่ยครับ โอ้ เดี๋ยวต้องติดต่อสอบถามเอาพันธุ์มั่งแล้วครับ มันน่าสนมากดูดูดูครับ ใบใหญ่สมบูรณ์มากครับดูดู เนี่ยครับห่อแล้วครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ไม่แน่ใจว่าใบเขา กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ยังไม่ห่อครับกำลังจะห่อ ปลูกติดกันเกินไปครับนี่สามหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ สี่ต้นปลูกติดกันเลยครับ <coughs> กำลังห่อกำลังห่อครับ โอ้โห อันนี้ก็เริ่มห่อแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ห่อเรียบร้อย เขาปลูก ทำโรงเรือนอย่างดีเลยครับเนี่ยทำเป็นโรงเรือนอย่างดีเลย แต่เราไปปลูกธรรมดาก็น่าจะขึ้นครับไม่ไม่แปลกหรอก นี่ครับโอ้โห งามๆเลยครับเขาทำโรงเรือนให้อย่างดีเลย เจ้าของเขา เนี่ยครับโอ้โห ดูสิครับแต่ละต้น แต่ละกอ มันยิ่งใหญ่อลังการ ใหญ่มากๆครับ อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเหมือนกันครับ <coughs> อยากรู้รสชาติเขาเหมือนกันครับ โอ้ เท่าที่สังเกตดูครับ สมบูรณ์จริงๆครับ เนี่ยครับดูดู เวลาเขาห่อ เสร็จตรงกลางจะเขียวๆครับเห็นไหมครับ ใบเขาจะออกสีแบบ ออกเหมือนขาวๆหน่อยครับติดขาวขาวขุ่นๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่พอเขาห่อ มันจะข้าง ตรงที่ห่อเนี่ยเป็นเขียวๆนะครับสังเกตเป็นคนละสีเลยครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สังเกตดูแต่ละอันที่ห่อใหญ่แล้วเนี่ยครับอย่างเงี้ย เนี่ยนี่ห่อสมบูรณ์เต็มที่แล้วครับเนี่ย โอ้โห <coughs> เนี่ยครับ อันนี้ห่อใหญ่สมบูรณ์เต็มที่แล้ว โอ้น่าสนมากครับน่าสนมากโอ้โห อย่างนี้ไม่ได้การแล้วครับต้องจัดหามั่งแล้วครับผม เห็นแล้วมันน่าปลูกจริงๆครับ นี่ ถ้าได้ชิมรสชาติด้วยยิ่งดีครับเนาะ ยังไงต้องชิมให้ได้ครับ เนี่ยครับโอ้โห มันใหญ่จริงๆครับ <coughs> โอ้โหเห็นแล้วมันตื่นตาตื่นใจดีครับ <laughs> แต่คนก็บางคนก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วครับ บางคนอาจจะเคยเห็นเคยปลูกมาแล้วด้วยมั้ง แต่ผมนี่ยังครับนี่นี่ครับสมบูรณ์จริงๆเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ย พอมันแก่มากแล้วครับนี่สมบูรณ์มากแล้วห่อเต็มที่น่าจะหักได้แล้วมั้งนี่ครับ ตรงนี้เนี่ยครับ ได้ยินเสียงดังไม่ใช่อะไรหรอกครับลมลมมันแรงครับ เมื่อวานเมื่อวานก่อนฝนตกหนักมากครับเมื่อวานกลางคืนเมื่อวานตกหนักมาก เนี่ยครับ โอ้โหไม่ได้การครับ ต้องหามาปลูกแล้วครับบางคนอาจจะเคยปลูกเคยทานแล้วเคยกินแล้วครับ ก็น่าจะรู้รสชาตินี่ครับนี่เริ่มห่อเล็กๆเนี่ยครับ แต่ผมเนี่ยบอกตรงๆว่ายังไม่เคยกินยังไม่เคยปลูก ต้องลองแล้วครับต้องลองลองแล้วก็ ปลูกด้วยครับลองลอง ลองกินแล้วก็ลองปลูกด้วยครับโอ้โหต้องหาให้ได้ครับอย่างนี้ น่าสนมากครับโอ้โห โอเคครับ เอากะหล่ำญี่ปุ่นมาฝากแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ